สวัสดีค่ะ วันนี้พาท่านมาชมโรงงานนะคะสีคิ้วค่ะ โรงงานของเราอยู่ที่ อำเภอสีคิ้วนะคะ จังหวัดโคราชค่ะ อยู่ติดถนนมิตรภาพเลยนะคะ ถ้าหากว่าท่านมาจากทางกรุงเทพเนี่ยเลยลำตะคองมาประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ อยู่ติดถนนเลย ก็เข้ามาได้เลย เดี๋ยววันนี้จะพาท่านไปดูบ้านตัวอย่างค่ะ ตามมาเลยค่ะ ปองกันร้อนค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านทรงนอร์ดิกนะคะ เราสร้างด้วย สินค้าของหลังคาปิงปองข้างหลังเลย ทั้งตัวหลังคาผนังแล้วก็พื้นค่ะ จะพาท่านเข้ามาชมนะคะ สิ่งแรกที่พาท่านเข้ามาเลยก็คือตัวพื้นค่ะ สังเกตได้ว่าตัวพื้นของเรานะคะ เราจะใช้ตัวพื้นของปิงปองค่ะที่มีความหนาอยู่ที่ 10 เซนนะคะ จะมีความแข็งแรงมากๆเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวโฟมเนี่ยมีความหนาแน่น 2 ปอนด์นะคะ ตัวพื้นเนี่ยเห็นไหมคะ ท่านสามารถปูพวกกระเบื้องพวกนี้ได้เลยไม่ใช่ปัญหาวางได้สวยงามค่ะ มันสามารถอยู่ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในได้นะคะ กระเบื้องทับนะคะ แล้วก็ผนังมีความหนา 10 เซนลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ อยากได้สีอะไรเรามีให้ลูกค้าเลือกได้หมดเลย แล้วก็บางคนอาจจะชอบเป็นสีพื้นๆคลาสสิกเราก็มีให้เลือกอลูมิเนียมนาโน ดังนั้นก็คือจะมีความแข็งแรงแล้วก็สีจะคงทนค่ะ อันนี้พามาดูในส่วนตัวห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเรามีทั้งตัวพื้น บางคนถามมามากเลยว่าสินค้าของเราใช้ในห้องน้ำได้เปล่าทำได้เนี่ยค่ะ ใช้จริงค่ะ ห้องน้ำติดเป็นผนังเป็นวอลเปเปอร์สามารถแขวนเครื่องทำน้ำอุ่น พัดลมดูดอากาศ หรือว่าเป็นที่กดทิชชู่หรือพวกนี้ก็ได้ค่ะ แขวนตัวทีวีก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะทีวีอันนี้เนี่ย หนัก สามารถวางโต๊ะได้ วางตู้เย็นก็ได้ ติดพวกเครื่องครัว built-in ก็ไม่มีปัญหา สามารถวางท่อหรืออะไรพวกนี้ได้เลย เนี่ยเห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายนอกนะคะ ภายนอกเนี่ยคือเราดีไซน์ให้มันเป็นแบบทรงนอร์ดิกค่ะ ดังนั้นคือเราสามารถใช้ตัวผนังเนี่ยแผ่นเดียวได้เลย สังเกตไหมคะว่าตรงนี้ค่ะ จะเป็นผนังเนี่ยจากพื้นจนถึงด้านบนสุด 6 เมตรค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ผนังเนี่ยของเราเนี่ยมันมีความกว้างอยู่ที่ 85 เซน ใช้แผ่นเดียวได้เลยค่ะ และใช้ตัวครอบอีกทีนึง แล้วจากพื้นเนี่ยตัดยาวไปถึง 6 เมตร ไม่ต้องมีแผ่นต่อนะคะ งานก็จะสวยงามค่ะ แล้วก็เนียนมาก ตัวพื้นเนี่ยสามารถตัดและเอาสระว่ายน้ำมาลงก็ได้ค่ะ ค่ะ ตัวหลังคานะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นชั้น2เนี่ย เราใช้ตรงนี้เป็นกันศาสตร์ได้เลยค่ะ จะยื่นออกมาประมาณ 70 เซนเมตรหนึ่งประมาณนี้ค่ะ หลังคานะคะหลังคาด้านบนเลยเห็นไหมคะตัวแปรเหล็ก จนถึงออกมาตรงชายคาก็คือจะเป็นกันศาสตร์เนี่ยตรงนี้มันจะมีความยาวอยู่ที่1 เมตรค่ะวางไปเปลือยยื่นออกมาอย่างนี้ได้เลยนะคะ พามาดูพื้นชั้น2นะคะชั้น2ของเรากว้างขวางมากค่ะตัวพื้นนะคะของเราเนี่ยปูกระเบื้องตรงนี้แล้วก็จะมีตัวหลังคารับอีกทีหนึ่งความกว้าง ของตัวแปรเหล็กตรงนี้นะคะถึงตรงนั้นเลยเนี่ยจะอยู่ที่4 เมตรค่ะ เห็นไหมคะเพราะว่า ดังนั้นถ้าหากว่าในแง่ของเจ้าของบ้านประหยัดแน่นอนก็คือประหยัดโครงเหล็กแล้วพอเวลาเราขึ้นไปยืนเนี้ยก็คือจะไม่อึดอัดค่ะเพราะว่าเหล็กเราไม่ต้องเยอะนะคะ หญิงจะพาไปดูไฮไลท์อ่ะ ด้านบนชั้น2เนี่ย ทำไมคนถึงชอบกัน ค่ะ โอเค เข้ามาแล้วในนี้นะคะจะบอกว่า จะไม่เหมือนบ้านนอร์ดิกของที่อื่นๆทั่วไปเนื่องจากว่าสังเกตไหมคะว่าเวลาเราเข้ามามันจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายมากเนื่องจากว่าตัวแปรเหล็กน้อยมากๆเลย ทีเนี้ยจากด้านบนสุดมาจนถึงตรงนี้ค่ะมันใช้ความยาวหลังคาอยู่ที่4 เมตร 3 เมตรค่ะประมาณนี้ตีไปประมาณสัก4 เมตรค่ะจากด้านบนลงมาด้านล่างต่อด้านอย่างนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ3 เมตร นะคะ เราไม่ต้องมีแปรเหล็กรองรับแล้วดังนั้นคือถ้าหากว่าต้องใครต้องการดีไซน์บ้านเนี่ยหญิงแนะนำให้ใช้ตัวหลังคาปิงปองของเราเนื่องจากว่าไม่ต้องใช้โครงเหล็กเป็นแปร รับตรงกลางแล้วอันนี้ประหยัด รับรองได้เลยนะคะส่วนผนัง ก็ไม่ต้องก่ออิฐฉาบปูนค่ะเพราะว่าเราใช้ผนังทั้งแผ่นเนี่ย เอามาใส่สไลด์นะคะใส่สไลด์ลงไปได้เลยพอติดตั้งปุ๊บเราก็ใช้ซิลิโคนนะคะยิงเก็บงานอีกทีนึง ตัวพื้นของเราก็สามารถทำ ปูพวกลามิเนตหรือกระเบื้องยางอะไรพวกนี้ก็ได้อันนี้รับไหวค่ะพอปูปุ๊บเรียบร้อยท่านก็ยกพวก เฟอร์นิเจอร์ built-in ที่นอนเข้ามาตรงนี้ได้เลย วิวดี